สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมวันนี้มาพบกับผมนะครับตุ๊กติ๊กกุหลาบแดงเรซซิ่งนะครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะครับ ทั้งที่อยู่ในประเทศไทยทุกจังหวัดนะครับและที่อยู่ต่างประเทศทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลีอิสราเอลนะครับญี่ปุ่นนะครับผมหรือประเทศอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยนะครับขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมวันนี้ที่เห็นข้างๆผมสองหนุ่มสองมุมนะครับนี่คือใครครับ
แม็กครับ
นี่ครับน้องแม็กคนนี้คือ เซลล์อันดับหนึ่งของเรานะครับตอนนี้นะครับน้องแม็ก ครับ ใครอยากได้รถต้องติดต่อ
ติดต่อแม็กได้เลยครับใครอยากได้รถนะฮะ
โอ้โหนี่ครับนี่ผู้อยู่เบื้องหลังครับวันนี้ขอเปิดตัวครับครั้งแรกครับอยู่มานานแล้วครับแต่ขอเปิดตัวใช่ไหมครับผม
ครับผม ใช่ครับเพิ่งจะเปิดตัวครับพี่ตุ๊ก
โอ้นี่ครับ อยากได้รถต้อง ท่านแม็ก
ต่อน้องแม็กได้เลย
น้องแม็กหรือเสี่ยแม็กได้เลยครับผมโอ้สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดนี่ไม่ผิดหวังครับท่านนี้
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
จัดทุกคัน
จัดทุกคันผ่านทุกคันครับ
สุดยอดครับผมนะครับท่านแม็กหรือเสี่ยแม็กนะครับผมโอเคครับผมครับผมและวันนี้ก็
ครับผม
ครับ
แนะนำน้องใหม่ฝีมือสุดยอดเหมือนกันครับนะครับนี่ครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ครับชื่อบุ๊กแบงค์ครับ
ชื่ออะไรนะครับ
บุ๊กแบงค์ครับ
ดังๆครับผม
บุ๊กแบงค์ครับ
อ๋อบุ๊กแบงค์นี่
ครับ
น้องคนนี้นี่ ฝีมือสุดยอดครับอยากได้ข้อมูลอะไรนะครับขอมา 90% น้องบุ๊กแบงค์ให้ไป 120% นะครับ
ครับ
สุดยอดจริงๆครับน้องคนนี้นะครับไว้ใจได้ครับผมนะครับข้อมูลนี่เป๊ะๆนะครับ อยากได้รถต้องติดต่อใครครับ
ครับบุ๊กแบงค์ครับสินชัยครับ
บุ๊กแบงค์นะครับ โอเคเลยครับผมวันนี้แนะนำเปิดตัวนะครับสองหนุ่มนี่คนนี้นี่อยู่มานานครับฝีมือสุดยอดครับเพิ่งอยากเปิดตัวครับผมอยู่เบื้องหลังมาตลอดนะครับ
ครับผม
น้องแม็กครับน้องแม็กโอเค
โอเคครับ
นี่น้องบุ๊กแบงค์น้องใหม่นะครับผม
ครับ
เชิญพี่ตุ๊กไลฟ์ต่อเลยครับโอเคครับ
โอเคครับผมโอเคครับ โอเคนะครับเดี๋ยวน้องบุ๊กแบงค์เดี๋ยว วันนี้ผมก็มีรถคันแรกมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ มาใหม่ไฟกระพริบนะครับผมเป็น4ประตู นะครับเป็น4ประตูด้วยครับผม เชฟโรเลตคันนี้นะครับผมต้องถูกใจครับ นะฮะ เชฟโรเลตโคโลราโดเครื่อง 2008 นะครับผม วันนี้ก็มาพร้อมน้องกระตังจ้าลืมแนะนำนะครับน้องกระตังจ้านะครับเป็นตากล้องให้เรา เครื่อง 2008 นะครับ ตัว LTZ Z71 นะครับตัวยกสูงไงครับง่ายๆตัวยกสูงคันนี้นะครับหล่อมากครับหล่อมากคันนี้สุดยอดนะครับ ใครที่กำลังหารถ นะครับ4ประตู ขับเคลื่อน2ล้อหรือ4ล้อนะครับผมคันนี้ไม่ผิดหวังครับผมนี่ครับดูโดยรอบก่อนนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นปี 2012 นะครับ ปี 2012 นะฮะ ระบบเบรก ABS Airbag 2 ใบนะครับผมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ที่สำคัญเบาะหนังทั้งคันนะครับผมคันนี้นะครับ แจ้งราคาเลยดีกว่านะครับเพราะว่าราคาเบามากครับเฮียสินชัยจัดให้ที่ นะครับ 29,900 บาท โอ้โห 4 wheel หล่อๆ คันนี้ราคา 429,900 บาท เครดิตดีจัดฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ 8,900 บาทนะครับ โอ้โห หล่อมากครับ ดูภายในกันครับ น้องบุ๊กแบงค์ นะฮะ ภายในคันนี้ก็เรียกได้ว่านี่ครับเบาะหนังแนวสปอร์ตนะครับขีบแดงครับ สุดยอดมากครับผมทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับผมเบาะหนังนะครับนี่ครับพวงมาลัย multifunction นะครับ โอ้โหนะครับแอร์แบ็ก1 2นะครับ2ด้านนู้นนะฮะ คอนโซลเดิมๆนะครับไม่มีแต่งไม่มีทำอะไรทั้งสิ้นนะครับผมเดิมๆนะครับผม ออปชั่น สุดยอดเหมือนกันนะครับผมนี่ครับที่สำคัญนี่ฮะง่ายๆเลยครับผม นี่ครับขับแบบ2ล้อนะครับ ถนนลื่นก็ปรับมานิดนึงนะครับ ขึ้นเขาก็ปรับมานะครับโฟนะครับผม โอ้คันนี้เรียกว่าคุ้มเกินราคาจริงๆนะครับ เฮียสินชัยเราจัดให้ที่ 9,900 บาท เครดิตดีจัดฟรีดาวน์ยิ่งดาวน์ยิ่งผ่อนถูกนะครับไม่ดาวน์ก็ผ่อนประมาณ 8,900 กว่าๆครับ อยากผ่อนถูกก็ดาวน์เพิ่มสักหน่อยนะฮะแล้วแต่ลูกค้านะครับผมนะฮะ หรือไม่ดาวน์ก็ได้ครับผมนะครับเครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เลย นะฮะ หล่อมากครับหล่อมากคันนี้นะครับ สุดยอดอีกหนึ่งคันวันนี้เปิดตัวให้4ประตูเชฟโรเลตโคโลราโดนะครับผมเครื่อง 2008 นะครับนะฮะ เครื่อง 2 Z71 นะครับ มาใหม่ไฟกระพริบครับวันนี้โห ลงล้อแม็กมาด้วยนะครับผมล้อแม็กพร้อมยางสวยๆนะครับ คันนี้นะครับ ราคาใช่ไหมครับราคานะครับ 429,900 บาทนะครับปี 2012 429,900 บาทนะครับผมนะฮะ ราคาเบาๆครับเฮียสินชัยจัดให้ สำหรับเดือนนี้นะครับผมโอ้โหสุดยอดมากครับเชฟโรเลตคันนี้ นะฮะ พวงมาลัย multifunction ระบบเบรก ABS Airbag 2 ใบ นะครับผมเบาะหนังทั้งคันคลิปแดงโอ้โหเบาะหนังแนวสปอร์ตนะพูดง่ายๆครับผมคันนี้นะฮะ โอ้โหแต่งมาสวยครับติดโอ้โหด้านบนนี้ก็สวยนะฮะ หล่อไหมครับน้องแบงค์ อ๋อน้องแบงค์บอกว่าหล่อเลยครับบุ๊กแบงค์บอกหล่อนะครับ สุดยอดครับเชฟโรเลตคันนี้นะฮะ วันนี้แนะนำ4ประตูไปแล้วนะครับวันนี้ก็มาถึงรถ คันนี้ ราคาพิเศษมากครับ เป็น Toyota Hilux Revo เครื่อง 2004 นะครับ ตัว E Prerunner เฮียสินชัยเราจัดโปรให้ที่ราคาฟังแล้วอย่าตกใจขออนุญาตแจ้งเลย ปี 2016 ตัว E Prerunner นะครับราคา 900 บาทโอ้โหสุดยอดครับราคานะฮะดูโดยรอบก่อนครับ หล่อมากครับหล่อมากคันนี้ฮะรีโวแล้วราคานี่คือ ราคานี้ พิเศษจริงๆครับ ราคา 499,900 บาทสีนี้โดนใจมากครับสีนี้โอ้โห สุดยอดสุดยอดมากคันนี้นะฮะ ดูโดยรอบก่อนนะครับ เป็นตัว E นะครับตัว E Prerunner ปี 2016 นะครับวิ่งมาประมาณ 50,000 นะครับ 50,000 กว่าโลนะครับ คันนี้ จัดฮะล้อแม็กอลลอยเดิมๆจากศูนย์ยางนี่ไม่ต้องห่วงครับพร้อมใช้เลยครับ นะครับยางพร้อมใช้เลยนะฮะ สภาพแบบกิ๊บๆนะฮะ เดี๋ยว ดูภายในกันนะครับนะฮะดูภายในกันนะฮะ คันนี้นะครับจะเป็นระบบเบรก ABS นะครับ Airbag 3 ใบนะครับสำหรับ Revo คันนี้ ที่สำคัญนะครับพวงมาลัย multifunction ด้วยนะครับโอ้โหไม่ได้ว่ามาแบบว่า ไม่มีอะไรนะครับมานี่แบบ เรียกได้ว่าเกือบ top นะฮะเกือบ top นี่พวงมาลัย multifunction นะครับผมนะฮะ Airbag นะครับ Airbag 3 ใบนี่หน้าจอที่สวยเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงครับ นะฮะ test นิดนึง นี่ฮะ เชื่อมต่อได้นะครับนี่ครับนี่ฮะต่อ USB อะไรได้หมดเลยนะครับ นะฮะขอ test อันนี้ก็แล้วก็ นี่ครับ ขับแบบว่าประหยัดน้ำมันนะฮะประหยัดน้ำมันนะครับผมคันนี้ โหสุดยอด cab เปิดได้ครับ open cab ครับนะฮะกว้างๆเลยครับรีโวนี่ นะฮะขับออกมา ภายในนี้หรูครับรีโวหรูมาก พูดง่ายว่าคันนี้นะครับ ผมขอแนะนำเพื่อนๆเลยครับใครที่หารถหรูๆราคาเบาๆนะครับรถกระบะหรูๆราคาเบาๆ คันนี้ไม่ผิดหวังครับรีโวคันนี้ ราคาแค่ 499,900 บาทครับโปรดีๆครับวันนี้ จัดราคาเบาให้ครับ นะฮะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ พิเศษจริงๆครับคันนี้ ติดต่อที่เบอร์นะครับ089นะครับ69 5577นะครับ085 661 7788นะครับ LINE แอดต้องมีแอดนำหน้าทุกครั้ง @ sign นะครับ SINCHAI ตามด้วยเลข1ทุกครั้งคันนี้นะครับเข้ามาไม่ผิดหวังครับหล่อจริงๆครับ สีสดมากครับผมสีสดมากเลยราคา คุ้มเกินตัวรถนะฮะ 499,900 ปี 2016 นะฮะ สุดยอดครับคันนี้ฝากไว้ให้เพื่อนๆ พิจารณาด้วยนะครับคันนี้สุดยอดจริงๆครับ คุ้มมากครับคุ้มมากนะฮะ ก็มีแนะนำมาก็เป็น4ประตูเป็นแคปวันนี้ สอง มีโตโยต้าวันนี้ก็ จะไม่มียี่ห้อนี้ก็ไม่ได้นะครับ แนะนำให้สำหรับเพื่อนๆสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษ นะครับเป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายๆผู้หญิงขับง่ายๆผู้ชายขับเท่ๆนี่ครับ นะครับมิตซูบิชิไททันนะครับดูได้ครับคันนี้หล่อมากเหมือนกันครับคันนี้นะฮะ โอ้โหเปิดตัวให้วันนี้ครับไททันคันนี้ นะครับไททันคันนี้เป็นปี 2015 นะครับ นะครับผมมิตซูบิชิไททัน เครื่อง 2004 นะครับดีเซลนะครับผมตัวนี้ปุ่มสตาร์ทโอ้โหแค่ออปชั่นแรกปุ่มสตาร์ท ออปชั่นที่2นะครับเป็นเบาะหนังนะครับผม ออปชั่นที่3เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผม ขอกุญแจนะครับน้องแบงค์ พวงมาลัย multifunction มีกล้องหลัง ดูโดยรอบดูความหล่อกันนะครับคันนี้นะฮะเดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมแจ้งครับคันนี้หล่อมากจริงๆครับ นะฮะล้อแม็กอลลอยเดิมๆจากศูนย์นะครับผม นะฮะ ดูโดยรอบก่อนครับโอ้โหคันนี้หล่อจริงๆครับมิตซูบิชิไททันคันนี้นะฮะ โอ้โห หล่อมากหล่อมากปี 2015 เกียร์ออโต้ขับง่ายๆครับผู้หญิงขับง่ายๆผู้ชายขับเท่ๆ ตัวยกสูงนะครับ มิตซูนะฮะเกียร์ออโต้ ตัว GLS Plus นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราดูภายในกันครับนี่เดี๋ยวภายใน ขอ test ให้เพื่อนๆได้ชมกันหน่อยนะฮะ นี่ครับนี่ครับกุญแจจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ครับ และพวงมาลัย multi นะครับนี่ครับ multifunction แอร์แบ็ก1แล้วก็2ตรงนู้น หน้าจอนี่คือติดตั้งมาจากศูนย์นะครับนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทนี่ครับปุ่มสตาร์ทตรงนี้เลยครับ นี่โอเค นี่ครับนี่สตาร์ทแล้วนะครับเครื่องนิ่มมากครับเครื่องนิ่มมากนะฮะ นี่ครับ รองรับ navigator นะครับมี navigator ครับ ขอ test กล้องหลังนิดนึงนะฮะ นี่ครับโอ้โหใช้งานได้ปกตินะครับ นะฮะ นี่ครับใช้งานได้ปกติพวงมาลัย multi สบายๆครับคันนี้ ภายในนี้เบาะหนังหรูๆเลยครับเบาะหนังหรูๆเลยคันนี้ คุ้มมากครับคุ้มมากคันนี้นะฮะ คันนี้นี่ แอร์หนาวครับแอร์หนาวนะฮะ cab เปิดได้นะครับปี 2015 เฮียสินชัยเราจัดให้ที่ราคา 519,900 บาทโอ้โห ราคาเบามากครับ 519,900 บาทนะครับ เครดิตดีจัดฟรีดาวน์นะครับผมนะฮะ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดนะครับผม ได้ที่เบอร์นะครับ 0899695577 นะครับ 0856617788 สำหรับไททันคันนี้ออปชั่นเพียบนะครับผมออปชั่นเพียบ นะฮะราคาฝากไว้ให้เพื่อนๆพิจารณาอยู่ที่ 519,900 บาท สีบรอนซ์ใสๆเลยครับโอ้โหเนี้ยบมากคันนี้เข้ามาดูไม่ผิดหวังนะครับผม สำหรับวันนี้ผมแนะนำกระบะ ราคาก็ประมาณหลัก4หลัก4หลัก5วันนี้ มาดูกระบะราคาเบาๆคุ้มเงินอีกหนึ่งคัน 389,900 บาทนี่ครับ Ford Ranger ปีไม่เก่าครับปี 2013 สีใสๆเลยครับนี่ครับดูโดยรอบก่อนครับวันนี้นะฮะ โอ้วันนี้แนะนำให้เพื่อนๆคันนี้นี่ก็ เรียกได้ว่าหล่อไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับกับ Ford Ranger คันนี้ ผ่อนสบายๆครับไม่ดาวผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 กว่าบาทนะฮะ ราคานะครับเฮียสินใจฝากไว้ให้พิจารณาอยู่ที่ นะครับ 389,900 บาทนะครับผม เป็น Ford Ranger นะครับเครื่อง 2002 นะครับตัว Highlander นะครับผมก็คือตัวยกสูงนะครับ6 speed นะครับ6 speed Open Cab นะครับผมนะฮะคันนี้ โอ้คันนี้ก็ หล่อมากเหมือนกันนะครับและที่สำคัญ ราคาเบาๆราคาเบาๆนะครับราคาแค่ 389,900 บาทโอ้โห จะคุ้มไปไหนครับเนี่ย สีนี้นี่ เป็นสีที่สวยมากนะครับใครที่เข้ามาดูเนี่ย ไม่ผิดหวังครับสีนี้มันสีใสๆเลยฮะใสๆสีนี้ ครับสีนี้นี่คือ ตัวผมเองเห็นตอนแรกอาจจะ เฮ้ย มันสะดุดตานะครับสีนี้เข้ามานี่ไม่ผิดหวังนะบุ๊กแบงค์
มีไม่กี่คัน
ครับโอเคเลยนะฮะสีนี้หล่อเลยครับเรียกได้ว่าหล่อเลย นะที่สำคัญราคาไม่แพง ราคาแค่ 389,900 บาท Open Cab นะครับเป็นตัว Highlander นะครับตัวยกสูงนะครับผม6 speed ครับนี่ครับดูภายในกันนะฮะ ภายในนี้คือ รถ สภาพนี่คือพูดง่ายว่าใกล้เคียงกับป้ายแดงครับถึงรถจะปี 2013 แต่ดูสภาพภายในครับ นะฮะ นี่เซ็นทรัลล็อกอะไรเรียบร้อยนะครับคอนโซลเดิมๆนะครับเกียร์ manual นะครับผม คันนี้นี่สภาพเนียบมากครับผมสำหรับรถปี 13 นะครับผม ที่สำคัญราคาไม่แพงนะครับราคา นะครับ 89,900 บาท ผ่อนเดือนละไม่ดาวนะครับผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 กว่าบาท 8,000 ต้นๆนิดๆนะฮะ ยิ่งดาวยิ่ง โอ้ฟอร์ดคันนี้ใครที่หาราคาเบาๆอย่างนี้ รีบเข้ามาดูรีบเข้ามาจองนะครับผมใครที่ดูอยู่นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอแนะนำช่องทางการติดต่อนะครับ อีกสักหนึ่งครั้งนะครับผม สาขาที่ไลฟ์อยู่นะครับจะเป็นสาขากรุงเทพนะครับตั้งอยู่ถนนกัลปพฤกษ์นะครับผม ติดตลาดน้ำสำเพ็ง2ครับติดปั๊มน้ำมันเอสโซนะครับผมสำหรับสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ จะมีที่สาขา ขอนแก่น สาขาระยองนะครับผมใครอยู่ใกล้สาขาไหนนะครับติดต่อสอบถามเข้าไปได้หรือใครสนใจรถสาขาไหนโทรเข้ามาที่สาขากรุงเทพก็ได้ครับประสานงานได้รวดเร็วนะครับผมชอบรถที่กรุงเทพจะจองที่ระยองจะจองที่ขอนแก่นจะจองที่จังหวัดเลยจองได้หมดนะครับก็เบอร์โทรที่ฝากไว้ก็089 969 5577นะครับ085 661 7788 ID Line นะครับต้องมีแอดนำหน้า @SINCHAI ตามด้วยเลข1ทุกครั้งนะครับส่วนเบอร์โทรผมนะครับ06ก็จำไม่ได้กันเนาะอ่ะเบอร์บุ๊กแบงค์เบอร์อะไรครับผม
ครับ 086ครับ625ครับ1892ครับ
อ๋อนี่ครับนี่ติดต่อน้องบุ๊กแบงค์ได้เลยนะครับผมนี่
หรือมีอีกเบอร์หนึ่งครับพี่
ครับบุ๊ก
080ครับ064 4100
สุดยอดนะครับนี่ครับข้อมูลนี่เพียบครับผมขอ80ได้ 120สุดยอดครับผมแนะนำเต็มที่ครับผม
ใช่
สำหรับวันนี้ผมกับน้องบุ๊กแบงค์แล้วก็ ท่าน น้องแม็กนะครับผมพอดีติดลูกค้าอยู่นะครับก็ขอ แนะนำเพื่อนๆไว้เท่านี้ ใครที่สนใจรถคันไหนครับ สอบถามได้ตลอดนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาเพื่อนๆไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับผม โอเค